เคยรู้สึกกันบ้างไหม ว่าเราเหนื่อยกับการพยายามที่ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนพอใจ บางครั้งก็แค่ยิ้มตาม ทั้งที่หัวใจอยากจะร้องไห้ บางครั้งก็ต้องยอม ทั้งทั้งที่เรารู้ว่ามันไม่ยุติธรรมกับตัวเอง การที่ชีวิตเอาใจคนทั้งโลก มันไม่ได้พาให้เราไปไหนไกลเลย แถมยังทำให้เราหลงทางออกไปไกล จากความเป็นตัวของตัวเองอีกต่างหาก ลองกลับมามองชีวิตด้วยสายตาของตัวเราเอง หยุดวิ่งตามเสียงเรียกร้องจากคนอื่น แล้วฟังเสียงจากหัวใจของตัวคุณเองบ้าง การอยู่ให้ได้ด้วยตัวเราเองไม่ได้แปลว่าต้องโดดเดี่ยว แต่มันคือการยืนอยู่บนขาของตัวเองได้อย่างมั่นคง พร้อมหรือยังที่จะหยุดแคร์คนทั้งโลก แล้วหันกลับมาแคร์กับตัวเอง คนที่แคร์ทุกคนมักจะเหนื่อยที่สุดในห้อง เพราะต้องคิดแทนคนอื่น ต้องระวังคำพูด ต้องทำแบบไม่ให้ใครไม่พอใจ สุดท้ายก็ต้องฝืนตัวเองจนหมดแรงลงไป การเป็นคนดีของทุกคนฟังดูแล้วน่าชื่นใจ แต่ถ้าเราหายไปในกระบวนการนั้น มันก็กลับกลายมาเป็นเรื่องที่น่าเศร้า เราต้องกล้าที่จะถามตัวเอง ว่าเราอยากใช้ชีวิตแบบไหน ไม่ใช่ปล่อยให้ความคาดหวังของคนอื่น มานำทางคุณไป ชีวิตเราเป็นของเรา มันไม่ใช่ของใครทั้งนั้น ยิ่งเรากล้ายืนหยัดในแบบของตัวเอง เราก็จะยิ่งเป็นอิสระ คำว่าอยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่ได้หมายถึงการตัดขาดจากใคร แต่มันคือการไม่ปล่อยให้ใคร มาบงการความสุขของเรา ลองสังเกตดูสิว่าเวลาคนชม เราจะยิ้มกว้างรับเอาไว้ แต่ถ้าโดนตำหนิเรากลับเศร้าหนัก ทั้งที่ความจริงแล้ว มันก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัว ถ้าเราไม่ฝึกให้หัวใจยืดหยุ่นพอ เราก็จะกลายเป็นนักโทษของคำพูดคน การอยู่ได้ด้วยตัวเองคือการมีเสาหลักในใจที่มั่นคง คือการรู้ว่าคำพูดของใครก็คือคำพูดของเขา แต่ชีวิตของเรานี้ เราคือคนเดียวที่ต้องรับผิดชอบ ไม่ใช่ทุกเสียงที่ต้องเก็บมาคิด ไม่ใช่ทุกคนที่เราต้องตามใจ สิ่งที่น่ากลัวมันไม่ใช่เสียงของคนอื่น แต่มันคือเสียงในหัวเรานี่แหละ เสียงที่ชอบบอกว่า อย่าทำเลยเดี๋ยวคนจะไม่ชอบ เสียงที่กลัวจะโดนตำหนิ กลัวจะไม่เป็นที่ยอมรับ แต่หากเรายังปล่อยให้เสียงนี้นำชีวิตของคุณ คุณก็จะไม่กล้าก้าวไปทางไหนเลย ลองหามุมสงบแล้วนั่งเงียบๆ ฟังหัวใจตัวเองดูว่าแท้ที่จริงแล้วคุณรู้สึกยังไง ไม่ต้องรีบเปลี่ยนแปลงตัวเองในทันที แค่เริ่มจากการกล้ายอมรับความคิดตัวเองก่อน การฟังเสียงหัวใจของตัวเองอย่างแท้จริง จะนำทางคุณไปสู่ชีวิตที่ชัดเจน ไม่ต้องให้ใครมาอนุมัติความฝันของเรา เพราะแค่เรายอมรับตัวเอง นั่นก็เพียงพอแล้ว ไม่มีใครมีความสามารถที่จะทำให้ทุกคนพอใจได้ทั้งหมด แม้แต่พระพุทธเจ้ายังเคยถูกตำหนิเลย นับประสาอะไรกับเราที่เป็นคนธรรมดา บางคนชอบคุณเพราะสิ่งที่คุณเป็นอยู่ บางคนไม่ชอบคุณเพราะสิ่งเดียวกันนั้น แล้วเราจะเสียเวลาปรับเปลี่ยนตัวเองให้ใครกันแน่ คนที่ใช่จะอยู่ต่อกับคุณเสมอ แม้คุณจะไม่ได้ตามใจเขาทุกเรื่องตลอดเวลา แต่คนที่ไม่เห็นคุณค่าของเรา ต่อให้คุณพยายามแค่ไหน เขาก็ยังพร้อมที่จะตำหนิเราอยู่ดี จำไว้เลยว่าความจริงใจ ไม่ต้องมีคำอธิบายมาก และความมั่นใจในตัวเองนั้น มันไม่ต้องขอให้ใครมาอนุญาต คนที่รักเราจริงจะไม่ทำให้เราต้องสูญเสียตัวตนไป พวกเขาจะเข้าใจในความแตกต่าง และยอมรับในสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่ แต่คนที่เห็นแก่ตัว มักจะบังคับให้เราต้องเปลี่ยนเพื่อเขา ถ้าคุณต้องเปลี่ยนตัวเองตลอดเวลา เพื่อรักษาความสัมพันธ์นั้นเอาไว้ นั่นอาจไม่ใช่ความรัก แต่มันคือพันธนาการที่ผูกมัดคุณเอาไว้ เรียนรู้ที่จะอยู่กับคนที่เคารพในความเป็นตัวคุณ ไม่ใช่คนที่รักคุณ แค่ตอนคุณทำในสิ่งที่เขาต้องการ ความสัมพันธ์ที่ดีจะไม่ต้องฝืน และไม่ต้องเสแสร้ง บางครั้งเรายึดติดกับคำว่าคนดีมากเกินไป กลัวจะถูกมองว่าเป็นคนที่ใจร้าย ถ้าเราปฏิเสธเขา กลัวจะถูกมองว่าเห็นแก่ตัว ถ้าเราเลือกตัวเอง แต่การที่เรารักตัวเองนั้นไม่ใช่ความผิดอะไรเลย การรู้ว่าเมื่อไรควรพอ เมื่อไรควรปฏิเสธเขาไป นั่นคือจุดเริ่มต้นของความสุขที่แท้จริง เพราะถ้าคุณไม่รักตัวเองก่อน คุณจะไปรักใครได้อย่างมั่นคงละ อย่าให้คำว่าเกรงใจมาฉุดเราให้จมอยู่ในความทุกข์ คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายในทุกการตัดสินใจของคุณให้ใครฟัง คนที่เข้าใจคุณเขาจะไม่ถาม คนที่ไม่เข้าใจต่อให้คุณพูดแค่ไหนเขาก็ไม่ฟัง เราต้องกล้ารับผิดชอบในสิ่งที่เราเลือก โดยไม่ต้องขออนุญาตใคร หากวันนี้คุณตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากบางคน หรือเปลี่ยนเส้นทางชีวิตใหม่ มันก็ไม่เป็นไร คุณไม่ผิดที่เลือกสิ่งที่ดีกว่าสำหรับตัวเอง เพราะชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน ว่าคุณนั้นต้องเหมือนใคร แต่คือการหาหนทางที่ใช่สำหรับคุณ อย่าใช้เวลาของชีวิตไปกับการพิสูจน์ เพื่อให้คนที่ไม่เห็นค่าของเรามายอมรับตัวเรา เพราะไม่ว่าคุณจะทำดีแค่ไหน เขาก็จะหาข้ออ้างเพื่อมาตำหนิอยู่ดี แทนที่จะเสียเวลาเปลี่ยนใจคนที่ไม่สนใจเรา ให้หันกลับมาดูแล คนที่รักคุณอยู่เงียบๆจะดีกว่า เรามักละเลยคนสำคัญที่อยู่ข้างๆไป เพราะมัวแต่มองหาคนที่ไม่แคร์เรา จงหัดขอบคุณแล้วให้ค่ากับความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องพยายาม เพราะคนเหล่านั้นนั่นแหละ คือความมั่นคงของหัวใจคุณ ไม่ต้องเสียงดังก็อบอุ่นหัวใจ ความเข้มแข็งไม่ใช่การไม่ร้องไห้ แต่คือการร้องไห้แล้วลุกขึ้นมาได้ด้วยตัวเองอีกครั้ง โดยไม่จำเป็นต้องให้ใครมาเห็น คนที่ดูเหมือนว่าไม่แคร์ใคร บางครั้งก็แค่การปกป้องตัวเอง จากความคาดหวังของคนรอบข้างบางคน และนั่นไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือการเอาตัวรอดอย่างชาญฉลาด จงอนุญาตให้ตัวเองมีความรู้สึก และอย่ารู้สึกผิดเวลาที่เรารู้สึกอะไรบางอย่าง เพราะความรู้สึกนั้นไม่ใช่ศัตรู แต่คือสัญญาณว่าเรายังเป็นมนุษย์อยู่ อย่ากลัวที่จะดูอ่อนแอ เพราะแม้แต่คนที่แข็งแรงที่สุดก็ยังต้องพักบ้างเป็นบางเวลา เมื่อเราเริ่มฟังเสียงหัวใจตัวเองมากขึ้น เราจะเริ่มเห็นว่าอะไรที่เติมพลัง และอะไรที่ดึงพลังเราออกไป การตัดบางสิ่งออกไปจากชีวิตไม่ได้แปลว่าคุณใจร้าย แต่มันคือการเคารพตัวเอง อย่าทนอยู่ในสถานที่ที่ทำให้คุณต้องลดคุณค่าตัวเองลงไป อย่าทนฝืนอยู่กับคนที่ทำให้คุณรู้สึกผิดทุกครั้งที่เป็นตัวเอง ชีวิตสั้นเกินกว่าจะเอาเวลาไปเสียใจ กับสิ่งที่ควรปล่อยออกไปจากชีวิต คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือก คุณไม่จำเป็นต้องขอโทษที่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง เมื่อจิตใจของคุณแข็งแรงดีพอ คุณจะไม่หวั่นไหวกับคำพูดของใครง่ายๆ คุณจะไม่ยึดติดกับความเห็นเชิงลบที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณ และรู้ว่าการวิจารณ์บางอย่าง มันไม่ใช่เรื่องของคุณ มันอาจสะท้อนปัญหา หรือความไม่พอใจของคนอื่นก็เท่านั้นเอง อย่าใช้ชีวิตเพื่อให้คนอื่นพอใจ แต่ใช้ชีวิตเพื่อให้ตัวเองเงียบสงบไม่วุ่นวาย เมื่อคุณหยุดแคร์คนอื่นได้บ้างแล้ว คุณจะเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น การฟื้นฟูจิตใจคือการฝึกให้อภัยตัวเองก่อนใคร จากนั้นความรักและความสุขจะกลับมาเติมเต็มหัวใจ คุณจะกล้าก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ และพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ด้วยความมีสติที่มั่นคง เคล็ดลับที่ช่วยให้จิตใจของคุณเข้มแข็งขึ้น คือการฝึกตัดสินใจด้วยตัวเอง ไม่ต้องรอคำยืนยันจากคนรอบข้างให้มากนัก เพราะความสุขและความสำเร็จนั้นเป็นเรื่องของคุณล้วนๆไม่ใช่ของใคร ถ้าทุกครั้งที่คุณเลือกแล้วต้องคิดมากเกินไป นั่นแปลว่าคุณยังปล่อยให้คำพูดของคนอื่นมากดดันอยู่ ลองฝึกเลือกสิ่งที่รู้สึกดีในใจจริงๆ และยอมรับผลลัพธ์อย่างใจเย็น ไม่ว่ามันจะออกมาแบบไหนอย่างไร การตัดสินใจด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง จะช่วยให้คุณเติบโตได้เร็วขึ้นไปอีก และชีวิตจะมีความหมายมากขึ้นตามไปด้วย ลองให้โอกาสตัวเองได้เป็นเจ้าของชีวิตอย่างแท้จริง บางครั้งเราต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธโดยไม่รู้สึกผิด เพราะการปฏิเสธไม่ใช่การทำร้ายใคร แต่คือการปกป้องพื้นที่ของตัวเอง พื้นที่ที่จะพักผ่อน ฟื้นฟูร่างกายพร้อมเติมพลังให้หัวใจ คนที่รักคุณจริงจะเข้าใจ และเคารพการตัดสินใจนี้ ไม่ใช่ทุกคนที่เหมาะจะอยู่ในชีวิตคุณตลอดไป ยิ่งคุณให้คุณค่าตัวเองมากเท่าไหร่ ยิ่งเป็นการสอนคนอื่น ให้เคารพคุณมากขึ้นเท่านั้น อย่ากลัวที่จะพูดคำว่าไม่ เพราะนั่นคือกุญแจที่ช่วยเปิดประตูชีวิตใหม่ การหยุดแคร์คนอื่นไม่ได้แปลว่าคุณไร้มารยาท แต่เป็นการรักษาความสมดุล ความสมดุลของหัวใจ และความสัมพันธ์บางอย่าง ถ้าคุณเสียเวลาไปกับการพยายามทำให้ทุกคนพอใจ คุณจะหมดแรงและเสียโอกาสที่จะดูแลตัวเอง คนที่มีจิตใจที่แข็งแกร่งนั้น จะเลือกใช้พลังไปกับสิ่งที่สร้างสรรค์และมีคุณค่า และไม่ยอมให้ใครทำให้ความสุขของตัวเองลดน้อยลง เป็นเรื่องปกติที่คนเราจะมีมุมมองที่ต่างกันออกไป ดังนั้นการเคารพความแตกต่าง โดยไม่ต้องพยายามเปลี่ยนใคร หัวใจที่แข็งแรงจะรู้จักการให้อภัย และปล่อยวางบางอย่างแบบที่เหมาะสม นี่คือกุญแจสำคัญของการอยู่กับคนอื่นอย่างมีความสุข การฝึกจิตใจตัวเองให้เข้มแข็ง เริ่มต้นจากการรักตัวเองอย่างแท้จริง อย่ารอให้คนอื่นมารักคุณก่อน คุณต้องรักตัวเองก่อน รักในข้อดีและข้อด้อยของตัวเอง หยุดเปรียบเทียบกับคนอื่นที่ดูเหมือนดีกว่า เพราะทุกคนมีเส้นทางชีวิตและเวลาของตัวเอง เมื่อใจคุณมั่นคงคุณจะรู้สึกพอใจและสงบมากขึ้น ความรู้สึกเหล่านี้ จะสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเอง และช่วยให้คุณผ่านทุกอุปสรรคไปได้อย่างสง่างาม ความรักตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่มันคือการสร้างฐานชีวิตที่มั่นคง บางครั้งหัวใจของเรานั้นอาจต้องการเวลาพักบ้าง ให้หยุดคิดหยุดกังวล หยุดพยายามตามใจคนอื่น ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดสำหรับการฟื้นฟู ให้ตัวเองได้อยู่กับความรู้สึกโดยไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจ การปล่อยวางความคาดหวัง ทั้งจากตัวเองและของคนอื่น จะทำให้คุณรู้สึกเบาใจสบายใจขึ้น และปลอดโปร่งกว่าเดิม ยิ่งคุณให้เวลาตัวเองพักผ่อนหัวใจได้มากเท่าไหร่ ยิ่งมีพลังในการเผชิญโลกมากขึ้นเท่านั้น อย่ากลัวที่จะหยุดพัก เพราะนี่คือการดูแลตัวเองอย่างแท้จริง ชีวิตจะดีขึ้นเมื่อจิตใจเราแข็งแรงและสงบ เมื่อคุณไม่แคร์เสียงวิจารณ์ที่มาจากคนอื่น คุณจะใช้พลังไปกับการสร้างสิ่งที่สำคัญกว่า เช่นการทำตามความฝัน ทำงานอย่างมีความสุข และความสัมพันธ์ที่แท้จริง คนที่เคยดูถูกหรือดูแคลนคุณ จะกลายเป็นแค่เสียงลมที่พัดผ่านไป และคุณจะไม่ต้องเกรงกลัว หรือวิตกกังวลเกี่ยวกับพวกเขาอีกต่อไป ชีวิตจะกลายเป็นเรื่องของคุณ และคุณจะเป็นเจ้าของมันอย่างเต็มตัว อย่าปล่อยให้ความเห็นของคนอื่นมาควบคุมจิตใจคุณ เพราะนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนสูญเสียความมั่นใจไป เริ่มเปลี่ยนวันนี้ โดยให้หัวใจเป็นของคุณเองจริงๆ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตมันง่ายขึ้น และมีความสุขมากขึ้นได้ อย่าลืมว่าการหยุดแคร์คนทั้งโลก ไม่ใช่การตัดขาดจากสังคม แต่คือการตั้งขอบเขตที่ชัดเจนระหว่างตัวเรา กับความต้องการของคนอื่นรอบข้าง ขอบเขตแบบนี้จะช่วยปกป้องหัวใจของคุณจากการถูกทำร้าย และทำให้คุณมีพลังที่จะรัก และให้โดยไม่หมดตัว การมีขอบเขตที่ชัดเจน ช่วยให้ความสัมพันธ์ทุกอย่างเป็นไปอย่างสมดุล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เพื่อนๆหรือครอบครัว นี่คือการดูแลหัวใจตัวเองที่สำคัญที่สุด เพื่อให้คุณเดินทางต่อไปได้อย่างมั่นคงและสุขใจ การฟื้นฟูหัวใจให้กลับมาแข็งแรง เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลา และใช้ความตั้งใจอย่างจริงจัง อย่าคาดหวังว่ามันจะเปลี่ยนแปลงในชั่วข้ามคืน แต่ถ้าคุณตั้งใจฝึกฝน และให้โอกาสกับตัวเอง ชีวิตจะเริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เริ่มจากความคิดที่เปลี่ยนแปลงทีละน้อย เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และรักตัวเองมากขึ้นทุกวัน คุณจะได้พบกับความสงบในใจ ที่หาไม่ได้จากที่ไหน และพร้อมที่จะเผชิญทุกสถานการณ์ด้วยความกล้าหาญ เพราะหัวใจที่แข็งแรงนั้น คือพลังที่แท้จริงของชีวิต สุดท้ายแล้วขอให้คุณจำไว้ว่า การหยุดแคร์คนรอบข้างบางคน คือการให้ความสำคัญกับตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่การปิดกั้นความรักหรือความสัมพันธ์ แต่คือการเลือกสิ่งที่เหมาะสม และดีสำหรับหัวใจของคุณเอง อย่าเสียเวลาไปกับคนที่ไม่เห็นค่าของตัวคุณ จงสร้างชีวิตที่คุณรักและภูมิใจในตัวเอง ฟื้นฟูหัวใจด้วยความรัก และความเข้าใจจากตัวเองก่อน แล้วความสุขและความสำเร็จจะตามมาเอง เพราะเมื่อหัวใจของคุณแข็งแกร่งขึ้นมาแล้ว ชีวิตของคุณก็จะสวยงามขึ้นตามไปด้วย